นะคะ แต่ละคลิปทำไมค่า CPM มันต่างกันอยู่ตรงไหน ค่า CPM มันขึ้นอยู่กับโฆษณาที่เข้าคลิปของเรานะคะทำไมมาตรฐานช่องนี้เหมือนกับว่าเราจะได้ 1.9 ใช่ไหม มาตรฐานช่องทั้งช่องได้ประมาณ 1.9 แต่ทำไมคลิปนี้ได้ 2.2 เพราะคลิปนี้นะคะเราเรียกว่าเราทำคลิปแบบ เป็นมิตรกับโฆษณา คนที่จะทำช่องเพื่อสร้างรายได้ในอนาคตจำเป็นจะต้องรู้ข้อมูลเรื่องนี้นะคะ การทำคลิปที่เป็นมิตรกับโฆษณาหมายความว่าคลิปต้องเข้าโฆษณาต้องเข้าคลิปเราทุกคลิป แล้วก็ต้องเข้าแบบไม่มีข้อจำกัด โฆษณามันจะมีข้อจำกัดด้วยค่ะ หรือที่เราเรียกว่าจำกัดโฆษณา คลิปเราต้องทำคลิปแบบเปิดโอกาสให้โฆษณาเข้าเราทุกตัวทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ วันนะอยากจะยกตัวอย่างเปิดขึ้นให้ดูมากเลยค่ะคำว่าให้ผลิต ทำช่องทำคลิปให้รองรับผลิตภัณฑ์คืออะไร วันแนะนำให้ทุกคนไปดูคลิป ช่อง คนไทยสะใภ้อิตาลี ใครที่มีมือถือ2เครื่อง กดเข้าไปที่คำว่าค้นหาคำว่าคนไทยสะใภ้อิตาลีนะคะ แล้วกดเข้าไปดูคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะทำวันขอให้ทุกคนสังเกตแบบนี้นะคะ โฆษณาที่เข้าช่องพี่ผาจะเป็นโฆษณาเกี่ยวกับความสวยความงาม อันนั้นเรียกว่าทำคลิปเข้าระบบ โฆษณาสินค้าเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร แล้วสินค้าพวกประเภทนั้นเข้าเราแสดงว่าเราอยู่ในระบบของ YouTube เช่นช่องใครที่อยู่กับวันบ้าง แม่แก้วสตอรี่วันนี้แม่แก้วเขาทำไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องแกงหน่อไม้ แต่ของแม่แก้วยังไม่เห็นอะไรแน่ๆ เดี๋ยวไปอีกคนนึงก่อน ช่องไหนบ้างที่น่าจะดังๆบ้างหยกกี้สวัสดีค่ะ ช่องพี่อ้อย ช่องพี่อ้อยทำเกี่ยวกับอาหาร ผมไม่เคยเข้ามาดูแบบนี้เป็นครั้งแรกได้ความรู้เยอะมาก ไม่น่าเชื่อ ผมก็อยู่สุรินทร์อยู่สังขะครับ เอ้า นั่นคนสุรินทร์อีกคนนึงแล้วจากรับแขกด้วยน้อง รับแขกด้วย ทีนี้ฟังนะคะ ลองกดเข้าไปดูค่ะ ใครมีมือถือ2เครื่องลองกดเข้าไปดู ถ้าเป็นคลิปพี่อ้อยชาแนลโฆษณาที่เข้านะคะจำเป็นจะต้องเป็นโฆษณาเกี่ยวกับอาหาร เครื่องปรุง หรือความสวยความงามค่ะ YouTube จะมีการจัดกลุ่มเราเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าคลิปเราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร โฆษณาจะเข้าอะไรบ้าง ถ้าคลิปไหนก็ตามที่เราทำเป็นมิตรกับโฆษณาไว้ก่อนเลย เราจะได้รายได้ตรงนี้ คลิปแต่ละคลิปจะได้ค่า CPM ที่แตกต่างกันมากๆ มากจนบางทีเราไม่น่าเชื่อเลยค่ะ แต่ตรงนี้เรากำหนดได้ไหม สมมุตินะ เราอยากได้เยอะๆ เราทำแบบนี้เราคิดว่าเราจะได้เยอะไหม บางคนก็ไม่เป็นแบบนั้น ให้เราเรียนเพื่อมีความรู้แต่อย่าไปเครียดมากค่ะ คนอยู่แล้วนะคะ เอ้า ใครมาจากครัวมาดามบ้านนาสวีเดนบ้างพี่ๆ ไปดูคลิปช่องครัวบ้านนาเร็ว <laughs> ไล่พี่ๆแอดมินออกไปก่อนนะคะ <laughs> ไปช่วยดูคลิปครัวบ้านนาเมนูเด็ดด้วยนะพี่ๆ วันติดสอนอยู่ <laughs> วันจะพาไปดูนะคะทุกคน เราไปดูตรงนี้นะคะ แล้วเราจะมีไอเดียในการทำคลิปค่ะ ให้ใครที่มี inbox วันไปแคปมาให้เร็วที่สุดแล้วเดี๋ยววันจะฉายหน้าจอขึ้นให้เพื่อนดูนะคะ เราเข้าไปที่ YT Studio นะคะ แล้วเข้าไปที่ Analytics ช้าๆนะคะ ไปที่ YT Studio ไปที่ Analytics แล้วกดคำว่ารายได้นะคะ แล้วกดคำว่า CPM วันไม่เคยดูในนี้ เดี๋ยวนะ วันหาดูก่อน <laughs> ไม่ถนัดเลยดูในนี้น่ะ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ กดเข้าไปที่เนื้อหาซิ เดี๋ยวเด้อ วันขอลองก่อนนะ วันถนัดในคอมพิวเตอร์มากกว่าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตลองก่อน ไม่เห็นน่ะ วันหาไม่เจอน่ะ ทุกคน <laughs> วันใช้ YT ไม่เป็นนะคะ ใช้ไม่ค่อยเก่งค่ะ ทุกคนไปตรงนี้นะ เอาไปตามที่วันถนัดแล้วกันเนาะ วันไปหลังบ้านตรงนี้นะคะ นี่คือวิธี